สวัสดีครับทุกท่านนะพบกับผม Crazy Kornoni นะอยู่กับเกมมือถือ MMORPG นะครับ Honor of Heirs นะครับผม ใช่ไหมใช่แหละ <laughs> นะครับ ก็เกม Closed Beta อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวไป ลองเล่นกันดูนะครับผมเป็นระบบภาษาอังกฤษนะฮะ โอเค มาดูกันก่อนมันจะมีอาชีพให้เลือกก่อนนะครับผมซึ่ง นี่ ดาบใหญ่ เป็นไงอย่างเท่ นะครับ ในดาบใหญ่ ซึ่งสามารถไม่ล็อกอาชีพด้วยนะ มีโลลี่ด้วยเป็นไง ปั๊บปั๊บปั๊บ warrior นะครับ ซึ่งเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับ อุ้ยกดผิด เล่นไปสักพักหนึ่งก็จะสามารถเปลี่ยนอาชีพได้นะครับ เป็น Paladin หรือ Berserk นะครับ อันนี้ก็ เลือกเล่นกันเอานะครับ ส่วนอีกอาชีพหนึ่งก็จะเป็น Assassin นะครับ สามารถเปลี่ยนเป็น Ranger เอ้ยทุยเปลี่ยนเป็น Hunter กับ Assassin นะ มันเป็น Ranger ก่อน ก็ได้ทั้งหญิงโลลินะครับ น่ารักเชียว อีกอาชีพหนึ่งก็จะเป็นนักเวทนะครับ Elementalist นะครับ มีเหมือนกัน ชายหญิงและโลลินะครับ เปลี่ยนเป็น Sage กับ Magician นะครับผมก็ มีให้เลือกอยู่3แบบด้วยกัน แต่ว่า มี นั่นแหละ มีหลายอาชีพให้มี2อาชีพนะครับ นั่นมี2อาชีพให้เลือกนะอ่ะตัวเกมก็ผมนี่ก็จะมีเนื้อเรื่องนู่นนั่นนี่นะครับ แล้วก็เล่นแบบว่า auto ได้เลยนะครับผมซึ่งจะมีในปุ่ม auto ให้หรือถ้าอยากเล่นเองก็เล่นได้นะครับ ไม่เอา มาโดนในความเลย มีกลิ้งหลบนู่นนั่นนี่ ชวับ ชวับ มาเอฟเฟกต์อลังการเอฟเฟกต์อลังการ หวด หวด ปั๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่เรา นี่เรา วิ่งหลบนิดนึง โอเค ยังไงยังไง นี่เรา ฟาดฟันฟาดฟัน โดดหลบเร็ว สึบก็ให้ อ่ะ อะไรทำนองนี้นะครับการเล่น นะครับผมแล้วก็จะมีในเรื่องของ ดำเนินไปตาม quest เรื่อยๆนะครับ โดยกดแบบนี้เลย มันก็จะวิ่งไปตาม วิ่ง auto ให้ นะครับทีนี้สบายละ นี่แล้วก็จะมี กดท่าทางด้วยนะนี่เป็นไง น่ารักไหมล่ะเพราะว่าจริงๆตอนเข้าไป มันจะมีการแบบนี้ด้วยนะ สร้างตัวละครนะด้วยนะแต่ว่าก็ไปลองสร้างกันดูแล้วกันนี่หน้ายงหน้ายิ้มด้วยเป็นไง โอเคต่อมาครับผม Even Hill คืออะไรวะ เข้าใน arena เลยแล้วกันครับผม ไปฮะ rank 11 เลเวล20มา โอเคนี่เป็น arena ครับผมแหม ไม่ต้องพูดถึงครับ auto จัดไป เล่นเองก็ได้ฮะ นี่คืออะไร ฟาดฟันครับ เยอะเลยเยอะกว่าแล้ว เป็นไงล่ะ เรียบร้อยครับหาต่อเนื่องดิ มาห้าแบบเลเวลเท่ากันหน่อยพลังเราแพ้อยู่ครับผม เป็นไง พี ลุย ตอนชึบ ชึบ มันกินแบบนิดนึง ไม่เอา ไม่เอา มิส ไม่เอา เฮ้ย โอเคครับผมแหม ใช้ได้เฮ้ยมันชอบ มาครับผม <laughs> มาเลยเพลงก็เร้าใจด้วย คือกด auto ไปเลยก็ได้ครับแต่ว่าบังคับเองด้วยได้เลยนะครับผมคล้ายๆกึ่ง semi นั่นเอง กดผิด ฟึบเข้าให้ ฟึบเข้าให้วืด ไม่เอา ฟึบเข้าให้ ต่อเนื่องดีครับ เจอกันหน่อย เลเวลน้อยก็ ค่าพลังน้อยกว่าไม่เป็นไรครับ มันสู้ชนะแล้วมัน <laughs> ถีบเขาให้ ถีบอีกที โดน ทดกันเลยทีเดียว ก็ถือว่าดีนะมันมีแบบระบบ สตันเซอะไรด้วยนะ มันแบบถือว่าดีนะครับผม เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันเนาะ นะครับอันนี้สำหรับ PP นะฮะ โอเคมีแรงอื่นๆด้วยนะครับผมเป็นไงแต่ว่ารอเลเวล นะครับโอเคมันให้เข้าไปทำอะไร Event Hill Character to level 30 โอเคก็เราเข้าพวกนี้จนเลเวล30 นะครับ มี normal กับ hard นะครับ เราไป hard เลยดีกว่า ไปไม่ได้เว้ย ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวก็ลองนี่auto จัดไป มีเบสด้วยนะ ถ้าเป็นในดันนะ <laughs> นี่ไงยังไงสิ ยังไงสิ สึบ สึบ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 โดดหลบ มาเลยเรียบร้อย level up นะครับ ก็ในทำ quest ก็ให้ถึง 30 นะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็มี quest หลัก quest รองครับผม ไม่ยากนะครับ ประมาณนี้นะ โอเค แล้วก็มีระบบปาร์ตี้ด้วยนะครับ ตามนั้น สร้างสองสร้างทีมอะไรเงี้ยเขาไปจอยคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ได้หมดเลยนะส่วนระบบอื่นมีอะไรบ้างนะฮะ เราไปดูกันนะไปดูกันดีกว่านะครับเนี่ยมองหน้าน้องเขาหน่อยสิแบบนี้ครับผมดูสิ งานดีสุดๆ <laughs> อะไรของกูเนี่ย โอเคครับผม อันนี้เป็นระบบเพื่อนนะฮะ ก็กดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ นี่แบบนี้ เพิ่มไปเลย เพราะมันจะมีระบบให้นี่ด้วยอะไรวะ เป็นชิปมั้งเอาไว้เปิดกาชาอะไรอย่างเงี้ย โอเค ถ่ายรูปครับผม ไม่ต้องพูดถึง บ๊ายบายก็มา เป็นไง เต้นโชว์ไปเลยหนึ่งที โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ มี setting ด้วยอ่ะ อ๋อ ปรับเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไร โอเค ต่อมาครับผม ก็มีในเรื่องของพวก quest พวกอีเวนต์แล้วกันมีของขวัญ login รายวันนะครับ item mall สายเติมเงินนี่แหละนะครับ แล้วก็ event hall นะครับ ก็คือพวก dungeon ต่างๆนะครับ เข้าไปรับนะครับ แล้วก็ ไหนอะไรสักอย่างอ๋อ พวก ผู้เล่นใหม่ นะครับ ก็ทำภารกิจไปเรื่อยๆครับผม5วันน่าจะมีของรางวัลให้เก็บ ประมาณนี้ นะครับแต่เลย5วันหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไอ้รูปนี้ครับผมไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน กดสิ โกก็ไม่ได้ นะครับประมาณนี้แล้วกัน <laughs> ต่อมา3นี่โอเคครับผมมีระบบตีบวกครับผมเนี่ย มีอาวุธมีของให้ตีก็ตีได้เลยนะครับ แล้วก็ skill ครับเนี่ย quick upgrade ไปเลยครับผมง่ายสุด นะฮะ อันนี้ก็เป็นการจัด ว่าจะเอา อะไรไว้ตรงไหนใช่ไหม ช่างมันละกันนะครับและนี้เป็น talent นะครับผมคล้ายๆแบบพวก passive skill นะครับก็ อัปเกรดได้นะครับใช้อะไรบ้างวะหรือใช้แต่เงิน ใช้ point นะฮะก็ต้องคอยดูว่า ดีๆว่าเราจะเล่นสายอะไรนะครับผม นี่มีอัปเกรด status ด้วยนะครับ ประมาณนี้แล้วก็เจ้านี่ครับผมคืออะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่มันเขียนว่า complete นะครับ เหมือนประมาณว่า อัพไปก่อน มีอะไรบ้างอันนี้เป็น store นะ โอเค ตามนี้ ต่อมาครับผม The Partner เอาก็เหมือนกันนี่หว่า นี่ฮะ อะไรก็ไม่รู้ อ้อเป็นแบบ monster นะที่เราเคยเจอและยังไม่เคยเจอนะถ้าเคยเจอมันก็จะแบบ นี่ มี World Boss มี Special Partner นะครับมี Sanctuary อะไรสักอย่าง นะครับ แล้วก็ ปึ๊บ item โอเค อีกอันหนึ่งครับผมเป็นคล้ายๆน่าจะเป็นพวกยาหรือเปล่า อ้อสร้างนะครับ ในการสร้าง หมดแล้วมั้งอ่ะ ranking โอเคเรื่อง50 quest นะครับ ก็อย่าลืมมาทำแล้วก็มารับด้วยนะครับ Achievement นะ take all ไปเลยครับ จบจบ อันนี้คืออะไรอ๋อเป็นกิล เราก็ไปจอยเข้าไปเลยดีกว่าแบบจอยแบบมั่วๆนะ แล้วก็เข้ามาดูในกิลกันเลยนะครับผม น่าจะ เช็คอินก่อน นี่ member ทั้งหมดนะครับ Quest Take it all ครับผม โอเค ประมาณนี้แล้วกัน นะครับ ยังไงต่อ อ่ะ The order อ่ะกระดิ่งครับผมก็ลองดูนะว่า คุณยังไม่ได้อัปเกรด อะไรก็ตามกดกระดิ่งไปเลยก็ได้ครับ ถ้าแบบว่าไม่รู้ทำอะไรเลย วันๆนะ ประมาณนี้แหละนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันแล้วกันนะครับ โอเค ไปละแล้ววันนี้ก็เท่านี้ก่อนครับผม